สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำ ได้แก่ชาวราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เป็นการดูแบบไทยๆนะคะ และเป็น ดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะเป็นดวง โดยรวมนะคะ ส่วนวันที่เราพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ สิ่งใดที่ดีๆก็ให้เก็บไว้ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ ให้ทิ้งไปนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ขออนุญาตทำเป็น คลิปเป็นแบบเรื่องเล่านะคะ ถ้าท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำช่วงนี้ดูหน้าเด็กลงนะคะ บางท่าน อาจจะไปทำสวยหรือดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณได้รับความสำเร็จจากอะไรบางอย่างนะคะ บางคนมีรถใหม่ บางคนมีความสำเร็จกับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับคนอายุน้อย บางคน คุยกันทางออนไลน์ ต่างชาติ ต่างภาษา หรือคน ที่อยู่ในองค์กรต่างประเทศ หรือคนไทยที่ ทำงานที่ต่างจังหวัดก็ได้นะ บางคนก็ อยู่กันเป็นแฟน แล้วก็วางแผนอนาคตกันไว้แล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะ คาดหวัง ให้ความรักมีการเติมเต็มและอบอุ่นมากขึ้นนะคะ บางคน ความสัมพันธ์ไปๆกลับๆนะคะ หรือความรักของคุณอาจจะ พยายามมากๆนะคะ คุณดูแลเอาใจใส่ดีมากนะคะ ที่ผ่านมานะ คุณอาจจะมีความสุข แล้วเขาอาจจะ เผลอไปมีรักสามเศร้าไปพลั้งเผลอกับ เพื่อนเพื่อนในกลุ่มที่เขาเคยคุยด้วยนะคะ หรือคนใกล้ตัวหรือก็อาจจะ ไปคุยกับ คนเดิมๆนะคะ บางท่านก็อาจจะ ไม่ใช่รักสามเศร้าก็ได้นะคะไม่ใช่รักสามเศร้าเสมอไปนะคะ อาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจกันนะคะ ความคิดเห็นไม่เหมือนกันไม่ตรงกันนะคะ ธาตุน้ำนะคะคุณต้องการเคลียร์นะ ต้องการ ความชัดเจนนะคะ แต่ความรักครั้งนี้มัน ไม่ชัดเจนนะคะ หรือ ถ้าคุณอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแล้วก็แปลว่าเขา ไปลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ความรักนี้มัน ไม่เท่าเทียมกันจริงๆนะคะ คนที่ให้ก็ให้อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เช่นให้ใจนะคะ ให้ความรัก ให้ความซื่อสัตย์ ทั้งที่เรามีเสน่ห์ มีหน้าที่ที่ดีที่เพียบพร้อม เรามีแต่ให้ให้ใจ ให้ความรู้สึกดีๆ ให้ทุกอย่าง แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความน้อยใจนะคะ ความไม่เท่าเทียม มันดูสับสนอึมครึมนะคะ เหมือนไม่มีอนาคตนะคะ เขานิ่ง เขาไม่แก้ปัญหาให้เราอะนะคะ ถ้าเขามีคนอื่นอยู่ ถ้าเขามีปัญหากันอยู่ แยกกันอยู่ เขาคาราคาซังกัน เขายังไม่จบกัน ก็อย่าเข้าไปนะคะ เขาอาจจะมี พันธนาการหรือมีจิตใจต่อกันอยู่ก็ได้นะคะ หรือ เขาอาจจะไปลุ่มหลงกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็น เนื้อหนังมังสาหรือลุ่มหลง ทางด้านทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะคะ หรือบางคน มีรักทางไกลนะคะ มีคนเข้ามาแทรกมาซ้อนก็ได้ด้วยนะคะ หรือคนคนนี้เขา ไม่ชัดเจนกับคุณก็ได้นะเขารู้สึก คุณรู้สึกโดดเดี่ยวและเหงานะคะ หรือตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงคาราคาซังกันอยู่นะคะ มาดูเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นแฟนกันแล้ว อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ เขานึกถึงคุณนะคะ เขาเคยเติม คุณเคยเติมเต็มให้เขานะคะ เขาอบอุ่น เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ บางคนก็เป็น ปัญหากันในเรื่องความขัดแย้ง แล้วก็ ไปเติบโตไปเรียนรู้อะไรมา รู้ว่า แล้วมารู้ว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ มีบางคน อยากกลับเข้ามานะคะสำหรับตัวเขา เขาก็เหงานะคะ ที่เขาเงียบไปนะไม่ใช่เขาไม่คิดนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะ เดินทางบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะคะ เขายังอยากมีคุณอยู่นะคะ เขาเสียดายคุณนะคะ เขาสับสนและเขาอึดอัดนะที่ ไม่ได้คุยกับคุณนะคะ แต่คุณ รักตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณ ไม่ต้องการเป็นตัวเลือกของใครนะคะ แต่สำหรับเขานะคะ ตอนนี้เขาเครียดนะคะ เพราะเขาคิดว่าคุณคือความอบอุ่น คือความเติมเต็มของเขานะคะ คุณให้ความรัก ให้ความซื่อสัตย์กับเขา ดูแลเขาเป็นอย่างดี เขาอยากกลับมารักและเอาใจใส่กับคุณนะคะ อยากกลับ มาปรับความเข้าใจกับคุณ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ถ้าเป็นรักสามเศร้าเขาจะรู้แล้ว นะคะว่าไปแล้วมันไม่ใช่ มันไม่โอเคสำหรับเขานะคะ เขารู้สึกผิดที่ทำเช่นนั้นลงไปนะคะ เพราะว่า เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา คุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ เขากำลัง อยากที่จะเข้ามาหาคุณมาพูดมาสื่อสารกับคุณนะคะ แต่เขา คงรอให้ อารมณ์เย็นๆก่อนก็ได้นะคะ คุณกำลังเยียวยาตัวเองด้วยนะคะ และ จะมีใครบางคนทักทายกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ จะมีใคร คิดถึงคุณจนเครียดมากนะคะ คือถ้าคู่กันแล้วก็ย่อมไม่แคล้วกันนะคะ มันอาจจะเป็น วิบากนะคะ มาเป็นบททดสอบของคุณก็ได้นะคะ แต่ความรักของคุณจะกลับมาสดใสอีกรอบหนึ่งนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะ คู่กันแล้วก็ย่อมไม่แคล้วกันนะคะ ก็ขอให้ ธาตุน้ำโชคดีและมีความสุขในเรื่องของความรักนะคะ ก็ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบการดูแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ